ถ้าพูดถึงเรื่องความเจ้าชู้ของโดราเอม่อนแล้วเนี่ย ถ้าใครเคยดูคลิปจัดอันดับคนที่เจ้าชู้เป็นอันดับหนึ่งของแก๊งโดราเอม่อนแล้วแล้วก็ต้องบอกเลยว่าพี่ม่อนของเราได้อันดับหนึ่งไปครองค่ะ ในคลิปนี้พี่นิกจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับเหล่ากิ๊กของพี่ม่อนค่ะ จะเยอะขนาดไหนนะหรอไปชมกันเลย หนึ่ง รีอาจัง แมวเปอร์เซียสีขาวสุดสวย ซึ่งเธอปรากฏตัวในตอนโดราเอม่อนในห้วงรักค่ะ เมื่อโดราเอม่อนเกิดไปปิ๊งกับแมวสาวเปอร์เซียสุดน่ารักเข้า จนสุดท้ายก็ได้ทำความรู้จักกับเธอจนได้ค่ะ ช่วงเวลาที่พี่ม่อนได้เล่นสนุกสนานกับรีอาจังเนี่ย ด้วยความหลงใหลในตัวเธอทำให้พี่ม่อนคิดอยากที่จะขอเธอแต่งงานค่ะ แต่สุดท้ายแผนการขอแต่งงานของโดราเอม่อนก็ล้มเหลวค่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นคือ พี่ม่อนได้ทราบภายหลังว่ารีอาจังเธอเหมือนจะมีแมวที่ชอบอยู่แล้วอีกด้วยค่ะ สอง ตามะจัง ตามะจังเป็นแมวที่อาศัยอยู่บริเวณระแวกบ้านของโนบิตะค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิ๊กของโดราเอม่อนก็ว่าได้ เท่าที่พี่นิกเคยเห็นเธอปรากฏตัวก็น่าจะเป็นตอน ผมคือมินิโดราเอม่อนค่ะ เมื่อตามะจังได้มาขอร้องให้โดราเอม่อนช่วยตามหาเพื่อนแมวที่หายไป แต่สุดท้ายคนที่ตามหาเจ้าแมวที่หายไปจนเจอกับกลายเป็นพวกโนบิตะไปแทนค่ะ ก็ถือได้ว่าจบไปแบบ happy ending ค่ะ ในตอนนี้เราจะได้เห็นตามะจังปรากฏตัวน้อยมากๆเลยค่ะถ้าน้องๆคนไหนเคยเห็นตามะจังเคยปรากฏตัวในซีรีส์ตอนไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่นิกได้เลยนะคะ สาม เบล เบลเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวในตอนพิเศษค่ะ ซึ่งชื่อภาษาไทยนั่นก็คือตอนน้ำตาสีฟ้านั่นเองค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ เบลก็เคยปรากฏตัวให้เราได้เห็นแบบแวบๆในตอนมอบวันหยุดให้กับโดราเอม่อนค่ะ พวกเรารวมทั้งพี่ม่อนเนี่ยเพิ่งจะได้มาทำความรู้จักกับเบลจริงๆ ก็ในตอนพิเศษนี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของการพบเจอกันระหว่างเบลและโดราเอม่อนเกิดขึ้นโดยบังเอิญที่ร้านดอกไม้ และดูเหมือนว่าพี่ม่อนของเราจะตกหลุมรักเบลตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบเธอเลยนะคะ เบลเนี่ยก็ทำเอาพี่ม่อนเคลิ้มไปหลายวันเลยค่ะ สุดท้ายพี่ม่อนก็ได้กลับมาพบกับเบลอีกครั้ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในโดราเอม่อน Birthday Special ค่ะ นอกจากนี้โดราเอม่อนและเพื่อนๆยังได้ร่วมมือกันกับเบล เพื่อช่วงชิงเอาเพชรสีฟ้าที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาให้แก่เบลค่ะ โดราเอม่อนเองก็แอบฝันหวานว่าอยากที่จะได้เบลมาเป็นเจ้าสาวนะคะ แต่สุดท้ายพี่ม่อนของเราก็ต้องผิดหวังไป เพราะดูเหมือนว่าเบลเขาจะมีแฟนอยู่แล้วค่ะ สี่ น้องแมวดำ น้องแมวดำปรากฏตัวในตอนวงแหวนมิตรภาพ เมื่อโดราเอม่อนได้ไปพบเจอกับน้องแมวดำที่อยู่ระแวกบ้านของโนบิตะ และอยากที่จะทำความรู้จักกับเธอค่ะ แต่ดูเหมือนว่าน้องแมวดำไม่อยากที่จะเป็นเพื่อนกับโดราเอม่อนเลย โดราเอม่อนจึงนำของวิเศษที่เรียกว่าวงแหวนมิตรภาพออกมา เพียงแค่เราเข้าไปอยู่ในวงแหวนกับใครสักคน เรากับคนคนนั้นก็จะกลายเป็นเพื่อนกันทันทีทันใดค่ะ เรียกได้ว่าพี่ม่อนก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะม้อสาวเลยนะคะ บทบาทของน้องแมวดำตัวนี้เนี่ยถือได้ว่ามีให้เราได้เห็นน้อยมากๆเลยค่ะ เพราะแม้แต่ชื่อของเธอเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบค่ะ ห้า มีอาจัง ซุปตาสาวที่พี่ม่อนปลาบปลื้มและคลั่งไคล้หนักมาก โดยการปรากฏตัวที่เห็นได้ชัดมากๆมาจากตอนความรักหนึ่งวันอันแสนสั้นของโดราเอม่อนค่ะ เมื่อโนบิตะได้ใช้สมุดบันทึกล่วงหน้าทำให้โดราเอม่อนและมีอาจังได้มาพบกัน รวมทั้งยังได้ร่วมผจญภัยร่วมกันในแบบสั้นๆอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้มีอาจังก็ยังได้ปรากฏตัวให้เราได้เห็นแบบแวบๆในแบบที่เรียกว่า Easter egg นั่นแหละค่ะ หก แมวของเล่นหรือมิจัง เมื่อโดราเอม่อนได้ไปปิ๊งกับแมวของเล่น ถึงขนาดที่อยากจะขอแมวของเล่นจากเจ้าของแมวของเล่นไปเป็นเจ้าสาวเลยทีเดียวค่ะ โดราเอม่อนต้องการที่จะทำความฝันของตนเองให้เป็นจริง จึงได้ดัดแปลงเจ้าแมวของเล่นให้กลายเป็นหุ่นยนต์ สามารถเคลื่อนไหวและมีชีวิตได้เหมือนกับโดราเอม่อนค่ะ แต่สุดท้ายพี่ม่อนของเราก็ต้องอกหักไปนะคะ เพราะมิจังหรือแมวของเล่นเนี่ยเป็นเพศผู้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่หักมุมสุดๆไปเลย เจ็ด ลูน่า ซึ่งเธอปรากฏตัวในตอนบทเพลงในคืนพระจันทร์สีน้ำเงินค่ะ เมื่อโนบิตะเกิดกรนเสียงดังทำให้โดราเอม่อนสะดุ้งตื่นกลางดึกด้วยความตาสว่างจนนอนไม่หลับทำให้โดราเอม่อนใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่ออกไปบินเล่นในท้องฟ้ายามราตรีและในค่ำคืนนั้นเองทำให้เขาได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะที่ร้องออกมาจากปากแมวสุดสวย เมื่อโดราเอม่อนได้ทำความรู้จักกับเธอก็ได้ทราบทันทีว่าเธอมีชื่อว่าลูน่าค่ะ ลูน่าจังเธอเหมือนจะเป็นแมวของญาติชิซุกะจังลูน่าเองก็ทำเอาพี่ม่อนตกอยู่ในห้วงรักได้สักระยะค่ะ แต่สุดท้ายพี่ม่อนของเราก็ต้องแห้วไปอีกตามเคย เพราะดูเหมือนว่าลูน่าจังจะต้องย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศ นอกจากนี้เธอเองก็มีแมวสนิทที่แอบชอบอยู่แล้วอีกด้วยค่ะ แปด โนราเนียโกะเคยปรากฏตัวในตอนกำเนิดโดราเอม่อน ซึ่งรูปร่างของเธอระหว่างยุค เก้าสิบ กับยุค สองพันห้า จะแตกต่างกันค่ะ โดยเวอร์ชันยุค เก้าสิบ รูปร่างของเธอค่อนข้างที่จะเพรียวบาง ในขณะที่ยุคปัจจุบันรูปร่างของเธอได้ถูกดัดแปลงให้เราได้เห็นดังในภาพค่ะ แน่นอนค่ะว่าการพบเจอกันระหว่างโดราเอม่อนและโนราเนียโกะเกิดขึ้นที่โรงงานผลิตหุ่นยนต์และโรงเรียนสอนฝึกอบรมหุ่นยนต์ค่ะ โดยการพบเจอกันครั้งแรกระหว่างสองคนนี้คือโดราเอม่อนเหมือนกำลังจะถูกกำจัดทิ้ง แต่โนราเนียโกะก็เข้ามาช่วยเหลือโดราเอม่อนได้ทันเวลาพอดี ทำให้ทั้งสองคนได้เริ่มทำความรู้จักกันและสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ในขณะที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนฝึกอบรมหุ่นยนต์ด้วยกันค่ะ ต้องบอกว่าสถานะของโดราเอม่อนและโนราเนียโกะเรียกได้ว่าเป็นแฟนกันเลยก็ว่าได้ แต่ปัจจุบันโนราเนียโกะสถานะของเธอก็คือแฟนเก่าของโดราเอม่อน เนื่องจากโดราเอม่อนต้องเดินทางกลับไปยังอดีตเพื่อมาเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของโนบิตะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ไม่ได้ไปต่อค่ะแมวตัวสุดท้ายที่พี่นิกจะพูดถึง ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงแฟนของโดราเอม่อนแล้วเนี่ย แมวตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือมิจังค่ะ โดยรูปร่างลักษณะของมิจังระหว่างยุคแรกกับยุคปัจจุบันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันค่ะ เพราะมิจังในยุคแรกสีของเธอก็คือสีน้ำตาลค่ะ ในขณะที่มิจังยุคปัจจุบันสีของเธอจะเป็นสีขาวค่ะ เรียกว่ามิจังเป็นแฟนคนปัจจุบันของโดราเอม่อนเลยก็ว่าได้ โดยการพบเจอกันครั้งแรกระหว่างโดราเอม่อนและมิจัง ก็ยังไม่มีซีรีส์ตอนไหนเผยให้เราได้ทราบถึงเรื่องราวดังกล่าวค่ะ จบไปแล้วกับเก้าบรรดากิ๊กของโดราเอม่อน footage ที่พี่นิกหยิบยกมาพูดถึงเนี่ย มันจะมีแมวอยู่ สาม ตัวที่พี่นิกไม่ได้พูดถึงนะคะ เนื่องจากพี่นิกยังไม่เคยเห็นเจ้าแมว สาม ตัว เคยปรากฏตัวในซีรีส์ตอนไหนมาก่อน แต่ถ้าน้องๆคนไหนเคยเห็นแล้วแล้วก็ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่นิกได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย วันนี้พี่นิกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ